ได้ไปละ มาจ้า มาเปิดอุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
ลาสวัสดีสิลูกสวัสดีค่ะเดี๋ยวมา ตัดพี่น้อง นี่จ้า ได้ของแล้วนะคะนี่ มีเอ่อ โอ้ยเดี๋ยวเสียงดังเถอะลูก น้องเอ่อน้องปูเป้นะจ๊ะที่ส่งชุดส่งอะไรเยอะแยะมากมายมาให้ยายไหมนะจ๊ะถึงแล้วขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากที่ส่งมาให้ยายไหม ขอบคุณจริง ๆจ้ะเอามานี่ลูก ส่งมาให้เยอะแยะเลยยายไหมก็เกรงใจนะจ๊ะ ทั้งเกรงใจทั้งดีใจ <laughs> อาปัสการสิบุกู้อะ
treize kilos.
อาเทศจันเชีย
Ouais, ouais.
ขอบคุณมากนะคะ น้องปูเป้
Trop gentil même, parce que ça, ça dépense de l'argent, ça m'embête un peu. Dis-le, c'est trop gentil, ça, ça me gêne un peu.
วีชื่อเดชาดีทุกตัวเลย
Parce que je dépense de l'argent, ça m'embête un peu.
เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่ามีอะไรบ้าง เอ้ยล่ะไปเอาหมีมาได้สิลูกมีลูกมีปะล่ะลูกมีสิคะข้างบน
แล้วไม่จะแกะ
อืม เดี๋ยวแม่จะไปเอามีดก่อนแป๊บนึงนะ
โอ้
แกะไม่ได้
แกะ
มันเหนียวมากเลย ก็นี่ไงมีดเรา มีดอยู่นี่มี
Ça fait rien si on voit que c'est écrit sur la vidéo.
อ่า
Voilà.
พี่น้องคะทำไมยายไหมต้องต้องไม่ตั้งขึ้นดีๆนะจ๊ะ มันเป็นอย่างนี้เพราะว่า ครั้งก่อนน่ะ พี่ชายส่งเสื้อผ้ามาให้ยายไหมเอากล่องโชว์มันบอกว่าเป็นผิดลิขสิทธิ์นะจ๊ะยายไหมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เที่ยวนี้เราก็เลยเอา เอาทางด้านไม่มีตัวหนังสือออกหน้าจอนะจ๊ะ อ่าได้แล้วรู้แล้ว นี่ค่ะจะได้กินอย่างเนาะมี มีของกินที่ว่า ลุงตองตองส่งมาให้อีหลาด้วยหรือเปล่า นี่เอออันนี้ลง อันนี้ลง อันนี้ลง เดี๋ยวแป๊บนึงอ้าย
ได้
ดีใจไหมลูก ได้ของกินอีหลาได้ของกิน
มาปู
ไหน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 ดีใจมากเลย ขอบคุณตองตองยังขอบคุณก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตองตองส่งอะไรมาให้หนูเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูด้วย นี่จ้าอีหลาอยากกินนี้มากไอ้ปลาเส้นทาโร่นะจ้า แล้วพี่ชายยายไหมก็ได้ส่งมาให้อีหลาต้องหลายถุง ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณตองไอ้ไอเซียงส่งมาไอเซียงอังวัว
Ah, d'accord.
ไอไอเซียงอังวัวเย่ไอลูกปลา
Ah.
สิปุยล่ะ
C'est pour moi.
Non.
นี่จ้ะขอบคุณมากๆสำหรับขนมนะเออคุณลุงคุณลุงส่งมาให้อะไรลูกอะไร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 ลูก
<laughs>
ไม่รู้ละแกะแบบนี้
อะไรห่อมันคืออะไรอ๋อ
มันเป็นเจล if your
ดูพี่น้องจ๋า
iPhone
น้องปูเป้ส่งชุดมาให้ยายไหมจ้ะ
เขาก็ส่งอัน
พอดีจะใส่ไปวันเสาร์พอดี
โอ้ย il y a de l'anti-moustique.
อ๋อมีอันนี้ด้วยมีส่งมาให้แม้กระทั่งที่ทายุงนะจ้ะโลชั่นทากันยุงอุ้ยขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณจริงๆมีมีจดหมายน้อยด้วย
Ah oui, c'est magnifique.
อ่านได้ไหมคะเดี๋ยวให้แม่อ่านก่อนนะลูกนะให้แม่อ่านให้ท่านผู้ชม
อืม Papa, il a marqué un petit mot.
Il faut remettre le fil, ça?
อาจารย์ชิเวเดีย เล็กๆทั้งเพื่อสวัสดีค่ะยายไหมและครอบครัวแล้วก็ทำทำรูปยิ้มด้วยน่ารักมากเลย
Ah, ah oui.
เขาเขียนดี
ชื่อปูเป้นะคะแฟนคลับตัวน้อยพร้อมคุณแม่สวัสดีจ้าสวัสดีคุณแม่แล้วก็น้องปูเป้ด้วยนะคะอะไรลูกอะไร
ทำไมเขาเขียนดีกว่าแม่อ่ะ
ตัวหนังสือสวยนะ
อืมเขาเขียนดีน้องปุ๊เป้เขียนดีอ่ะ
น้องปูเป้คุณพี่ปูเป้ค่ะ
เขาเขียนดีอ่ะ
พูดดีๆจ้าหวังว่ายายไหมจะชอบนะคะตัวไหนไซส์ใหญ่ไปยายไหมเอาไปแก้หรือเย็บให้เข้ารูปได้นะคะเป้เอายากันยุงไปให้ยายไหมด้วยนะคะสองขวดรักษาสุขภาพด้วยนะคะยายไหมแล้วก็รูปหัวใจสองรูปติดตามยายไหมทุกคลิปนะคะสู้ๆแล้วก็อย่าง
เขาเขียนดี Papa, Papa, regarde tout ce qu'il y a, regarde comme boucle d'oreille.
นี้แล้วก็รูปยิ้ม แล้วก็รูปหัวใจ ขอบคุณมากจ้าขอบคุณน้องปูเป้ขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณโน่สิป้าวิสา
Eh si, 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 regarde. Non,
วิสาด้วยเหรอ
non, euh, ici, là.
ไหนไม่ไม่ใช่ หน้านะ
Ici, là, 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 là.
เอ้ยไม่ไม่ป้าวิสา
Non, non, ça va pas.
ได้รับแล้วยายแม่ก็จะเก็บจดหมายนี้ไว้อย่างดีนะ
La prochaine fois, il faut une grosse bouteille.
จ๊ะ ไว้อย่างดีขอบคุณมากๆจดหมายน้อย
โอ้ยแม่จ๋าอันนี้แม่ซีใส่บนมาชี
เดี๋ยว อุ๊ยอีหลาเปิดดีๆเปิดเปิดเปิดดีๆสิลูก
Bien.
แล้วแม่จะเปิดให้มีอะไรมั่งของทุกอย่างที่ไอมีท่านผู้ชมใจดีส่งมาให้ยายไหมยายไหมก็จะใส่ทุกอย่างเลยนะจ๊ะทั้งดอกไม้ทั้งทุกอย่างทุกอย่างใส่ปีนี้ไม่หมดยายไหมก็จะเก็บไว้ปีหน้าด้วยจ้ะสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยจ้ะอันนี้
นะ Why?
อันนี้อันนี้ปักอะไรอันนี้ปักอะไร
Non, non. Papa, je crois qu'elle aime la, il y a de l'or.
ที่ทำไมยายป๊าป๊าดูสิดอกไม้สวยมากเลย
C'est c'est- c'est quoi ça?
ดู อันนี้ปักผมเหรอคะอันนี้ ขอบคุณยายไหมไม่เคยมีของสวยๆงามๆแบบนี้เลยค่ะอันนี้คือดอกไม้เยอะมากเลยจ้าเอาป๊าป๊าถือไว้ก่อนทำไมเยอะเดี๋ยวชุด
Mm.
ดอกไม้
Et ça,
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเยอะมาก เลยจ้ะ
il y a beaucoup, il y a beaucoup de choses, hein.
วิเยอะเยอะมากอันนี้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแกะ
Il y a beaucoup de choses, hein.
เดี๋ยวยาย ไหมจะโชว์ชุดก่อน
C'est mieux.
มีเป็นชุดแบบอย่างนี้นะจ๊ะสวยมากเลยแล้วก็เป็นผ้าถุง สวยมากอ่ะดูโอ้ชุดแบบนี้ก็มีดูสวยมาก
C'est joli, hein?
สวยนะ สวย
Ouais, ça fait, ça fait classe, high classe.
สวย
Mm. Très joli. สวยมากๆ
สวยมาก
แม่จ๋า
จ้า
ทำไมมันสีเขียว
เอ่อเราก็ลองทาได้นะคะมีลิปสติกด้วยลิปสติกก็ส่งมา <laughs> ลิปสติกก็ส่งมาสามสีจ้าเยอะมากๆเลยเดี๋ยววางไว้ตรงนี้
เขาส่งเยอะโพดอ่ะ
นี่นี่ก็เป็นชุดอุ้ยชุดไหมชุดอะไรเนี่ยสวยมากเลย
แม่เขาชอบนะ
ชอบเนี่ยชอบ
อยากยังปล่อยบุญบุญ เลย
Et ça, je, je voudrais l'ouvrir. Tu donnes le ciseau, oui.
นี่ก็สวยมากเลยจ้าวันนี้เป็นแขนสั้นดูเป็นคล้ายๆผ้าไหมนะจ้าสวยมากเลยเกิดมายังมายังไม่เคยใส่สวยขนาดนี้เลยจ้าพูดก็พูดนะ
Merci.
<laughs> ใส่แต่เสื้อตัวเดิมๆกลับไปกลับมาอยู่นี่เลยจ้ายังไม่จะใส่ใส่ไปหาซื้อของตามห้างออกข้างนอกยังไงก็จะใส่จ้าชอบ
ชอบ
เออไม่ไม่จำเป็นต้องใส่ไปขายของแค่นั้นยายไหมก็จะใส่ออกไปข้างนอกนะจ้า
Ouais. C'est trop, ouais, trop de choses, trop gentil.
ดู เส้นสวย
Hein.
อุ้ยอาจารย์ที
Oh, c'est pas trop.
Ça c'est trop.
ต้องต้องไม่รู้อะไรเลยจ้ะก็ขอบคุณขอบคุณจริงๆค่ะป๊า
C'est trop. Ouais.
ป๊า
Il dit que Ubuntu, c'est trop, c'est
อุ้ย
trop, c'est trop gentil, faut pas dépenser son argent comme ça.
อุ้ย
C'est gentil,
Il y a quoi dans ton
ก็แล้วก็ขอบคุณ
c'est gentil.
paquet?
มากๆอันนี้มีที่ปิ่นปักผมด้วย
Il y a de l'or en plus, je crois.
ไม่ใช่ทองแต่มันเป็นแบบคล้ายๆทองป๊าป๊าซีโซที่นี่ที่ไหนลูก มีด
C'est moi qui l'ai.
C'est papa qui les a.
นะ
Attends, attends. Ouais.
สวย มาก
Papa, il veut déballer the cadeau.
มีปิ่นปักผมด้วยจ้า
Oh non. <laughs>
ปิ่นปักผมไหนท่านผู้ชมดูสิคะปักยังไงอ่ะ <laughs> ยังไม่ไม่เคยทำอุ้ยปิ่นปักผมลูกอย่างสวยจะปิ่นปักผมเอาใกล้ๆท่านผู้ชมดูหน่อยสิ ลูก
Mmh, que c'est joli, que c'est joli pour,
C'est quoi, fais voir.
ละ
pour Ubuntu.
Ah bon?
ละ
Fais voir pour Ubuntu.
หยิบไปให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆสิลูกมันชิ้นน้อยนี่จะเป็นปิ่นปักผม
Fais voir pour Ubuntu.
Un joli brasse, euh, c'est une ceinture,
Ah!
เส้นเชือกเส้นเชือก
regarde, pour Ubuntu. Hein?
Là pour
Les ceintures pour Montoni.
Oh, une jolie ceinture.
ดูพี่น้อง
Il va à l'école avec ça.
สวยมากเลยจ้าดูชุดสีฟ้า
Très joli, hein? Très joli.
Oh là là là
ชุดนี้ก็สวยพี่น้องจ๋า
Tout est joli, hein.
ยายไหมก็จะใส่ไปขายของเลยจ้า
C'est très très joli, hein, Mario.
ดูมีแต่สวยๆนะประกันประกันประกัน
Ouais. Regarde, c'est joli ça, regarde.
แม่ จ๋า แม่สิเอาอันนี้ไปขายของน้ำบ่
โอ้ยกระเป๋าก็ใส่กระเป๋าก็มีว้าวกระเป๋าสวยมาก
Oh!
เลย
Pour le marché, comme ça.
Eh oui!
<laughs> สวยมากดูอันนี้ก็สวยเหมือนกับชุดสวยมากอะจ้าสวยมากยายไหมว่ายายไหมใส่ได้อยู่นะ
C'est pour toi ou pour Elise?
มาปรุงมา
C'est pas pareil.
C'est joli, hein?
เอาไปเอาวิกซะเอาวิกซะ
Ah, ça va ensemble.
พี่น้องจ๋านี่ก็
C'est très joli.
อย่างสวยเลยจ้าอ๋อมันต้องเอาตะขอเขาอีกเราต้องโอ้อย่างสวยเลยพี่น้องจ๋า
นี่แม่ก็จะเอาอันนี้ไปเอามาชีไหม
Très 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 joli. Oh!
กระเป๋าสวยกระเป๋าสวยมาก กระเป๋าลายไหมนะจ้าเป็นลายไหมคือสวยมากอ่ะ
C'est très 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 beau.
หิวข้าวเลย
ไอ้หลาต้องไปล้างมือก่อนนะคะลูก
Ouais, ouais.
เอา
C'est joli tout ça.
ไม่ไป
ไปล้างมือก่อนลูก
Il y a trop de choses, il y a trop de choses.
เฮ้ย
Très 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 joli.
น้องปูเป้ทำไมใจดีกับยายไหมขนาดนี้
C'est pour moi, pour aller à l'école, tout ça.
<laughs>
<laughs>
นี่สีชุดนี่เป็นชุดชุดนะจ้าเป็นแต่ละชุดนี่ ใส่ในถุง
Eh, regarde, Maï, dedans, t'as vu? Regarde, Elise.
Oh, oh oui, j'ai pas vu qu'il y avait ça.
นี่ก็มีอีกชุดหนึ่ง สีหนึ่งจ้าพี่น้องจ๋าคือเยอะมากนี่เป็น
C'est joli, hein?
เข้าชุดกันยายไหมจะใส่ไปซื้อของด้วยจ้าดูเป็นชุดเป็นชุดเลยถุงละชุดจ้าพี่น้อง
Très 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 joli. Très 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 joli.
ดูสีม่วงก็มีจ้า
Je peux avoir les ciseaux?
Regarde, Elise, tu as vu? Il y a ça ici, il y a ça.
สีม่วง
Oh ouais, c'est trop magnifique.
เอสีนี้ยิ่งสวยลูกดูสิ สวยทุกอย่างเลย
Très joli.
อ่ะประกันประกัน
Vraiment joli. Ah ouais. C'est tout la,
สวยทุกอย่างเลย จ้า
c'est tout la qualité. Toute la qualité. Très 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 bien. C'est très,
มีอีกนะจ้าดู
c'est très très joli.
แต่ละถุงแต่ละชุดคือเป็นถุงละชุดนะจ้าทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงเอาไปไหนอีกแล้วลูก
อาชีให้เขาดู นายอ่ะ
C'est très beau.
เดี๋ยวก่อนแม่จะออกมาให้ทุกท่านผู้ชมหมดอยู่นะคะนี่
ดู มันมีเยอะ
C'est tout très beau.
เดี๋ยวเราจะวางสวยๆแต่ของสวยๆงามๆเปิดไฟก่อน
Mon truc préféré chanter.
Ah oui?
Tu veux goûter?
Non, ça va, je vais manger euh, du pain au saucisson déjà.
Ok.
นี่สีฟ้าก็คู่กับสีฟ้า
Tu vas les mettre demain?
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
Il y en a encore dedans, hein?
Oui, papa enlève.
Oh là là.
Oh, s'il te plaît.
C'est quoi ça? C'est quoi ça?
พับยังไง
Regarde, Maï, c'est quoi ça? Une ceinture?
อุ้ยอู้ชุดนั้นดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงป๊าป๊า
Hein?
Ouvre si tu veux.
ตัดกัน
Hein?
ไหน
Ouvre-les.
อุ้ยพี่น้องคะชุดนี้เหมือนเหมือนชุดนางในวรรณคดีเลยจ้าเอลิส s'il te plaît ชุดนี้เหมือนชุดนางในวรรณคดีเลยปัสกัน
C'est très très joli.
ดูดูเอาถือไว้ป๊าป๊าถือไว้
Très joli.
ดูพี่น้องมีอะไรมีสบายด้วยเหลี่ยมมากๆอย่างสวยเลยจ้าดูเป็นอันนี้สบายนะเนี่ยสบายแป๊บนึงนะโอ้ยงามแท้เนาะบ่มีคำสิเว้า
Ça va, ça va avec ça? Hein?
ฮะ
Ça va avec ça? Ça.
โอ้ยเนี่ยจะแบบทุกซะ นะ
Ah d'accord.
อันนี้เป็นผ้าถุงก็เป็นเป็นผ้าถุงเป็นผ้าถุง
Ouais, donc un grand,
ผ้าถุง สีทอง
un grand pantalon pour toi, t'as vu?
เป็นผ้าถุงสีทองมันมีตะขอมีอะไรเรียบร้อยแล้วก็มีผ้า
Joli, c'est doux, hein?
อุ๊ยอะไรนะอเจ้ายังไหมจะเป็นอเจ้าแล้วจ้าใช่เลยต้องเป็นอเจ้าอย่างสวยเลยใช่ไหมคะอันนี้เป็นผ้าอย่างนี้เหรอเราก็แต่งไม่เป็นด้วยสิเป็นผ้ายังไงนะใช่ไหมผ้าอย่างนี้เหรอพี่น้องอันนี้เป็นยังไงท่านผู้ชมคะยายไหมยังไม่เคยไม่ค่อยแต่งตัวอยู่จ้ะอย่างนี้เหรอเราก็อย่างนี้ใช่ไหมคะ
Très joli.
แล้วอย่างนี้ใช่ไหมหรือยังไงโอ้ยนอนเดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวยายไหมต้องไปเปิดดูทางเน็ตนะจ๊ะว่าแต่งยังไงสวยๆโอ้ยนี่ก็สวยพี่น้องจ๋าสีทองสวยนะป๊าป๊านะ
Mm.
สวยมาก
C'est tout, c'est tout très joli.
ๆนี่สวยยังไม่หมดนะคะมีอีกมีอีก มีอีกอันนี้เป็นสีทอง
Et ça, ça tu peux le mettre avec ça, Maï? Avec ça là-bas, non?
อุ้ยเสียอันนี้อัน
Ça ensemble?
นี้อันนี้เป็นชุดนี้
Ça, ça va ensemble. Voilà.
อันนี้เป็นชุดนี้
Ça va avec.
อันนี้ก็คือชุดนี้สีทองเป็นแบบอุ้ยพี่น้องต้องโชว์จ้ะต้องโชว์สวยงามอร่ามตา สวยทุกชุด ยายไหมจะใส่ต่อไปยายไหมจะไม่ใส่เสื้อแล้วแบบนี้ละยายไหมจะใส่ชุดนี้ละจะไปหาซื้อของตามห้าง ใส่ไปเลย เพราะว่ามันเป็นชุดไทยนะจ๊ะใส่แล้วภูมิใจยังไงไม่รู้ ยายไหมก็จะใส่เลย อย่างสวย นี่เข้ากับชุดนี้สีเหลืองไหมดู สวยมาก เดี๋ยว อันนี้ก็ มีอีก มีอีกป๊าป๊า
Hmm.
มีอีก สีชมพูอ่องตองก็มีจ้า โอ้ยอยากโชว์ทุกชุดเหรอพี่น้อง ถุงละชุดเลยจ้ะอุ้ยนี่น่ารัก สวยมากอ่ะป๊าป๊าสวยนะ
C'est très très joli.
สวยน่ารัก จ้า
Ça, ça te fait plus jeune. C'est vrai?
ไอ้บุญเถิงบอกว่า ถ้าคุณใส่ชุดนี้คุณจะดูเด็กมาก
Ça te fait plus jeune.
<laughs> น่ารัก
Ça te fait plus jeune.
อ๋ออันนี้ อันนี้เป็นชุดเข้ากับสีชมพูนะจ๊ะ สวย ไม่มีคำบรรยายพี่น้อง ไม่มีคำบรรยายจ้ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เอาไว้ อันนี้เลยโอ้อันนี้เดี๋ยวไว้ที่หลัง สีชมพูก็มีจ้า สีชมพู สีโอรส สีชมพู โอ้ยปัสการโลกัน
Hmm.
งามคักงามแม่พี่น้องเอ้ย เกิดมาบ่เคยพบเคยพอมางามเถอะจ้า
Très joli. Non, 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 c'est très, très, très joli.
งามมาก
C'est c'est tout bien, c'est tout joli.
ขอบคุณน้องปูเป้มากๆนะคะ ขอบคุณคุณแม่ น้องปูเป้ ขอบคุณจริงๆ ไม่รู้จะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะจ้า ขอบคุณใน น้ำใจที่มีให้ มีเครื่อง ส่วนรองเท้ายังไม่ได้ส่งนะคะ รองเท้าเดี๋ยวพี่ชายจะส่งมาทีหลังจ้ะ เพราะว่าของได้รับทีหลังนะจ๊ะน้องเป้ มีที่แต่งหน้าด้วยจ้ะ เครื่องแต่งแต่งหน้า
C'est pour les moustiques, ça?
โนสิพู ดิสันอันนี้อันนี้ของเด็กหรือของผู้ใหญ่
C'est quoi, hein?
นี่แบบนี้นะจ๊ะ
Ça, c'est
แต่งได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่นะคะ คิดว่า แล้วก็มีเข็มกลัด
ça, c'est quoi? Ça, c'est pour se maquiller?
ไม่มีเมื่อกี้
Ah, les yeux, les yeux.
แล้วก็มี
Pour les yeux, t'as vu, il disait ça, pour les yeux.
เข็มกลัด เยอะแยะ แล้วก็มีต่างหู เข็มกลัดเพชร เข็มกลัดพลอย
Très joli.
อย่างนี้เลยจ้ะเยอะมาก สวยๆแล้วก็มีกระเป๋า
Ouais, celui-là aussi, il est beau. Ouais, il est beau.
กระเป๋ากระเป๋า
Mm.
กระเป๋าสวยมากๆเลยจ้ะ กระเป๋า อะไรอีกป๊าป๊า
Et, et Ubuntu, il est très content de ça, en tout cas.
อ๋อ
<laughs> Je vais en mettre. Hein.
แล้วก็มีที่ปิ่นปักผมอีกเยอะแยะมากมายจ้ะ ปิ่นปักผมยายไหมจะปักเป็นหรือเปล่าไม่รู้ ใช้ยังไง นี่จ้ะเดี๋ยวต้องไปหาดูทางเน็ตเอา
C'est quoi ça?
นี่ที่ปักผมที่ปักผม
Ah!
ไม่ปิ่นปักผม
Oh, il y a encore des choses, c'est pas des masques.
แล้ว แล้วนี่คืออะไร
C'est des masques, ça.
อ๋อน้องเป้น้องเป้คะ
Ok.
ไอ้หน้ากากที่น้องเป้ส่งมาที่บอกเออเอามาให้ยายไหมนะจ๊ะมันส่งมาไม่ได้นะคะเพราะว่า มันเป็นสินค้าต้องห้ามนะจ๊ะไม่ให้ส่งออกนอกประเทศ เอ่อเดี๋ยวยายไหมจะส่งกลับไปให้น้องเป้ไปไว้ใช้นะคะขอบคุณมากๆอุตส่าห์ส่งส่งมาให้อันนี้เป็นแบบผ้าแบบผ้าได้จ้ะแบบผ้าแต่ผ้าแต่ถ้าเป็นเอ่อแบบหน้ากากเอ่ออนามัยส่งไม่ได้นะจ๊ะ
Des masques.
เสียดายมากเดี๋ยวพี่ชายจะส่งกลับให้น้องเป้นะคะซิลามัสเซน
Des masques.
อันนี้หน้ากากหน้ากากก็ส่งมาให้ยายไหมดูสิ ใจดีมากเลย สารพัดลวดลาย ดูมีลายไหมลายทุกอย่างยายไหมก็จะใส่นี่เลยจ้ะไปตลาด อ๋อ
C'est quoi ça?
อันนี้ไอ้แม่ยายไหมส่งมาจ้ะ แอนแอนตะแตง ฟ้ากระแตจ้ะเสียผู้เอ่อดูริกรูลัง คือ <laughs> ทำไมต้องฟ้ากระแต
Comment tu fais alors?
คือยายไหมมีหวดนะจ๊ะซื้อมาสามใบใช้ได้ประมาณสักหนึ่งเดือน หวดมันก็ตูดขาดนะจ๊ะเวลาใส่ข้าวเหนียวลงไปข้าวเหนียวมันทะลุหวดก็เลยต้องมีเขาเรียกฟ้ากระแตแต่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไร นี่จ้ะ <laughs> แม่ส่งมาให้
Qu'est-ce que tu
แล้วก็ผ้าขาวบางแม่ส่งมาให้จ้ะ ผ้าขาวบาง หมดแล้วจ้ะ
Mais c'est très très très
แต่เยอะมากเยอะมากโชว์ โชว์ไม่หมดทุกอย่างแกะไม่หมดทุกอย่างนะจ๊ะเพราะว่าเยอะจริงๆแล้วยายไหมจะไปเรียงไว้บนโต๊ะดูว่า
c'est très c'est très gentil. Mm.
หลายอย่างมากๆโต๊ะเราก็เต็ม
Très gentil. Mm.
ใส่นี่ นี่ต้องใส่นี่แน่นอนเลย อันนี้ใส่อะไรลูกหนูว่าใส่ผมหรือใส่อะไรคะ นี่ไหม หนูว่าใส่นี่หรือใส่นี่
ส่งอันได้เลย ว่าเนาะ
น้องเป้คะ อันนี้คือสบายใช่ไหมคะ เนี่ย นี่คือสบายใช่ไหมคะ แล้วใส่กับเสื้อ ใส่กับเสื้อแบบไหนก็ได้ใช่ไหมคะ หรือยังไง หรือยังไงคะยายไหมแต่งตัวไม่เป็นนะจ๊ะ อันนี้ก็คือสบาย อันนี้รู้อยู่ว่าสบายแต่ว่าเสื้อนะจ๊ะ เสื้อใส่กับตัวไหนก็ได้ใช่ไหมคะ อันนี้คือปิ่นปักผมจ้า คิดว่านะ ยังไหมยังไม่ได้แกะเลยจ้า แบบไทยๆสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย อันนี้คงคิดว่าเป็น เป็นดอกไม้ปักผมใช่ไหมคะ เยอะมากเลยจ้า มีทั้งแบบ ดอกมะลิ อย่างสวยเลยจ้า มีแต่สวยๆ จ้า มีแต่ของสวยๆงามๆจ้า ไม่รู้จะเลือกชุดไหนไปใส่ขายของวันเสาร์ดี ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะจ้า ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้องปูเป้และก็คุณแม่นะจ้าที่ส่งชุดสวยๆงามๆมาให้ยายไหมใส่ คือทุกชุดทุกอย่างที่ส่งมายายไหมจะใส่ให้หมดใส่ให้ครบจ้า ถ้าปีนี้ใส่ไม่ครบก็เก็บไว้ใส่ปีหน้า ส่วนชุดอย่างเงี้ยยายไหมก็จะใส่ไปหาซื้อของออกข้างนอกจ้า จะใส่อยู่จ้า ชอบ สำหรับใครใครก็ตามที่ท่านผู้ชมคนไหนก็ตามที่จะส่งของมาให้ยายไหมนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างดอกไม้หรืออะไร ยายไหมจะใส่ให้หมดจ้ะ ใส่ให้ครบจ้ะ จริงๆ เพราะว่า อุตส่าห์มีน้ำใจส่งมาให้แล้วก็ ยายไหมก็ คือ คือเราก็อยากใส่นะจ๊ะ ไม่มีโอกาสได้ใส่แบบนี้จ้ะ ไม่มีโอกาสที่แบบว่าเอ่อของสวยๆงามๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่จะมีแต่เสื้อผ้าเก่าๆ จะใส่ให้หมดให้ครบทุกคนที่ส่งมาเลยจ้ะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆท่านที่กำลังจะส่งมาก็มีจ้ะ <laughs> ก็ขอบคุณขอบคุณมากๆนะจ๊ะ ขอขอให้มีแต่ คือขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ แล้ว ส่งมายังไง คือ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ประมาณสิบสามกิโลจ้ะ เอ่อค่าส่งแพงไหม ไม่มีใครถามหรอกจ้าแต่ยายไหมอยากจะตอบเป็นกรณีศึกษาเป็นความรู้ไปนะจ้าว่าส่งของมาฝรั่งเศสประมาณสักสิบสามกิโล เอ่อแพงไหมกี่วันได้รับอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ คือพี่ชายส่งมาทาง ดี เอช แอล จ้ะ เป็นคนจัดส่งมาให้ซึ่งทาง ดี เอช แอล เนี่ย เขาไม่รับของสดนะคะ รับแต่ประมาณอย่างนี้จ้ะของสดคือพี่ชายก็จะใส่สตอมาให้เรื่องของเรื่องนะเพราะว่ายายไหมเป็นคนชอบกินสตอจ้ะแต่ทีนี้ ของสดนะจ๊ะเขาก็เลยเอาออกหมดเลยคือไม่ได้เอามาให้ยายไหมรู้สึกเสียดายแล้วก็เสียใจจ้ะ ตั้งใจอยากจะกินสตอนะจ๊ะตั้งใจจะกินสตอมากๆแต่ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร เออส่งมาประมาณวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สี่วันจ้ะสี่วันถึงเร็วมาก นี่จ้ะ ก็ดีอยู่จ้ะขอบคุณมากๆเดี๋ยวยายไหมขอตัวไปหาชุด ไปหาเอาตะขอใส่ใส่อันนี้จ้ะใส่ผ้าถุงยังไม่มีตะขอ เดี๋ยวขอเลือกก่อนว่าจะใส่ชุดไหน คือสวยหมดสวยมากหมดทุกชุดจ้ะ สวยมากหมดทุกชุดไม่รู้จะเลือกชุดไหนนะจ้ะพี่น้อง จ้ะ ตอนนี้ไอ้บุญเถิงได้กลับไปที่โรงเรียนจ้ะแกมีประชุมที่โรงเรียนกับ ผู้ปกครองเด็กนักเรียนนะจ้ะส่วนอีหลาก็นั่งกินทาโร่ ทาโร่ของชอบนางนางไม่ได้กินมานานแล้วจ้ะ ก็ขอบคุณมากๆจ้ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
Un adolescent et ça ne relève pas de ce genre de situation. James Donovan a fait preuve de suffisamment de force physique et d'acuité mentale pour ignorer un grand panneau d'avertissement éclairé, escalader une clôture grillagée, grimper sur un et se hisser sur le toit. On peut